สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟมีรถมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่เลยพระเอกนะครับที่อยู่ข้างหลังคุณลูกค้านะครับ Next Gen Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส ครับ นี่ให้ดูอีกที ดูไม่ผิดนะ เอ็กซ์ แอล เอส จริงๆครับนะครับ รูปแบบการตกแต่งเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ตายตัวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะครับ ว่าจะตกแต่งแบบไหนเราสามารถคุยรายละเอียดกันได้นะครับ การตกแต่งรถเนี่ยผมบอกได้เลยอารมณ์มันก็เหมือนตกแต่งบ้านนะครับ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็คือมันไปได้เรื่อยๆนะครับ มันเป็นอะไรที่ไม่ตายตัวนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจลูกค้า ขึ้นอยู่กับงบลูกค้านะครับ ของบางอย่างมันก็มีหลายเกรดนะครับ มีเอ่อจะบอกว่าไงมันก็มีทั้งหลายเกรดมีหลายรูปแบบนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับเราคุยกันนะครับ ชอบแบบไหนนะซื้อรถเรานะครับ เอาอย่างที่เราชอบนะฮะซื้อเอาในแบบที่เราชอบนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยเราดูแบบนี้นะฮะโอเคเราชอบแบบนี้เลยเราเอาแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถพี่มันจะต้องเปลี่ยนตรงนี้หน่อยนะครับ ซื้อรถกับก๊อฟสามารถคุยได้นะ มันไม่มีอะไรตายตัวหรอกเรื่องส่งสีนะครับ ยังไงเดี๋ยวก๊อฟดูให้เต็มที่นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก๊อฟพาไปรับชมนะครับ รูปแบบการตกแต่งที่หล่อมากๆนะครับหนึ่งคันนะฮะยังไงนะครับก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามรับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก เพิ่งเจอกันนะครับ ก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดเข้าไปแล้วพี่ต้องกดที่วิดีโอนะครับ กดคำกดด้านบนเนี่ยคำว่าวิดีโอปุ๊บมันจะไล่ลงมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะถ้าดูเรื่อยๆเราก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เราจะได้เจอกันนะครับ แทบทุกวันแหละนะครับ ผมใช้คำว่าแทบทุกวันนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ผมก็ยังลงคลิปอยู่ทุกวันเนาะก็สี่โมงเย็นนะครับ หรือถ้าท่านใดเลือกแล้วแบบเฮ้ยก๊อฟพี่ดู cab นะครับ พี่จะดูสี่ประตูอย่างเดียว พี่กดเข้าไปที่ช่อง channel YouTube นะ กดไปที่ playlist นะครับก๊อฟแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ รุ่นเดิมก๊อฟลบออกหมดแล้วนะครับ มันก็จะเหลือแต่ next gen ละนะฮะ ก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแต่อย่าลืมนะ ติดตามช่องก๊อฟอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนก๊อฟมาตลอดนะครับ ยังติดตามช่องก๊อฟอยู่นะครับ ยังไงก็จะตั้งใจพัฒนาผลงานนะครับ ติดขัดผิดพลาดตรงไหนนะครับ สามารถแจ้งได้เลยนะฮะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิว Next Gen Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส ครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมีทั้ง cab และ สี่ ประตูนะครับ วันนี้เรามาในรูปแบบของ สี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ก็เป็นตัว Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะฮะ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมีจำหน่ายสีเทา นะครับสีขาวเป็นขาวปกตินะครับสีดำ นะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับก็มีครบไม่มีสีไหนต้องจ่ายค่าสีพิเศษนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้พามาชมนะครับ นี่รูปแบบการตกแต่งนะครับหล่อๆเลยอ่ะรถที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับคันนี้ชิ้นแรกเลยนะที่ลูกค้าเลือกติดก็คือ อะคริลิกครับคำว่า Ranger นะครับก็คันนี้เลือกเป็นสีดำนะครับนี่เป็นไงครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับอะคริลิกเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนทำไมคันนี้เลือกเป็นสีดำเงานะครับ ทำไมติดอะคริลิกแบบนี้นะครับอะคริลิกเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับถ้าเป็นงานแต่งเนี่ยจะมีทั้งดำทั้งแดงทั้งสีเงินทั้งสีขาว นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกอันนี้มันก็จะได้เรื่องของสีนะครับอย่างที่ลูกค้าถูกใจนะครับบางคนบอกว่าเลือกติดอะคริลิกแท้อันนั้นมันเป็นสีเดียวเลยนะครับใต้ตัวมันเลือกสีไม่ได้แบบอย่างนี้นะนะฮะแล้วก็คันนี้ครับใส่ชุดแต่ง Raptor ครับชุดแต่ง Raptor ก็เหมือนที่ก๊อฟแจ้งนะครับชุดแต่ง Raptor เนี่ยมีหลายแบบหลายรุ่นนะฮะก็ สนใจก็โทรมาพูดคุยกันนะครับอย่างคันนี้เป็นชุดแต่ง Raptor นะครับอ่ากระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า Ford ทรง Raptor นะครับนี่มันก็จะเป็นตัวชุดที่เราใส่กันเยอะๆนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับจุดเด่นนะครับก็คืออะไรมีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นกระจังหน้ารุ่นเดียวที่มีไฟ แอล อี ดี สามจุดเนาะนะครับก็อยู่ตรงที่กระจังหน้านะครับและกระจังหน้ารุ่นนี้นะครับถ้ารถนะครับรุ่นที่มีกล้องนะครับตำแหน่งกล้องจะอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ มันจะได้ไม่มีการขยับตำแหน่งกล้องเลยนะครับอ่าสี Ford ก็สามารถเลือกได้นะครับชอบสีไหนนะครับสามารถแจ้งได้นะนี่ครับสวยงามเลยนะครับก็เถิบมานะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็คือตัวครอบไฟหน้าครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้รับนะครับกับตัวกระจังหน้านะครับให้ดูหน้าดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นเนาะสวยงามนะครับที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะครับไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะฮะ นี่ ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนนะครับก็คือเป็นหลอดสีเหลืองนะครับอ่า รถตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกก็หมุนพวงมาลัยไปด้านขวาไฟตัดหมอกขวาติดนะครับหมุนไปด้านซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดบางท่านอาจจะบอกเฮ้ยกลางวันมันก็ไม่มีผลใช่ครับมันมีผลสำหรับตอนกลางคืนหรือตอนมืดนะครับตอนเราเลี้ยวหรือเรายูเทิร์นในที่มืดเนี่ยมันจะมีไฟตัดหมอกที่ ติดเป็นอัตโนมัตินะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์นในที่มืดหรือพวกใต้สะพานนะครับตัวนี้สะดวกสบายมากเลยแค่เราเลี้ยวไฟก็ติดให้แล้วนะครับในตัวรถเนี่ยนะครับระบบอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวเนี่ยนะครับไฟหน้า เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยก็เป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะครับวิ่งกลางวันเป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับเข้าในที่มืดมเอ่อมุดอุโมงค์เข้าใต้อุโมงค์เข้าห้าง ไฟหน้าจะติดเองออกมาปุ๊บก็จะเหลือแต่ไฟวิ่งกลางวันเองนะครับพวกนี้เป็นอัตโนมัติหมดแล้วนะอ่ะเรามาดูที่ตัวชุดแต่งนะครับชุดแต่ง Raptor นะครับก็เปลี่ยนกันชนนะ นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนกันชนหน้าแบบนี้เลยนะครับชุดแต่ง Raptor เนี่ยชายตรงนี้นะครับโดยพื้นฐานเนี่ยก็ต้องบอกก่อนชายตรงนี้นะครับมันเป็นสีเงินนะนะครับแต่ที่เราเห็นกันเป็นสีดำเยอะๆเนี่ยคือลูกค้าเลือกทำสีนะครับท่านใดชอบเป็นสีเงินก็สามารถแจ้งได้นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับก็จะมีเรื่องของตัวห่วงนะครับนี่เห็นไหมห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับเป็นตัวอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ มาดูที่คิ้วล้อครับแน่นอนครับใส่ชุดแต่ง Raptor คิ้วล้อที่มากับชุดแต่งก็ต้องเป็นทรง Raptor แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับเดินด้วยยางนะครับอ่า คันนี้นะครับทำการยกนะครับอ่าเดี๋ยวก็ให้ดูก่อนวันนี้มุมแคบนิดนึงนะครับนี่ ยกหน้าสองหลังสองนะครับอ่ายกหน้าสองหลังสองนะอ่าเดี๋ยวก็พามาดูนะครับอันนี้ก็เป็น step เริ่มต้นนะครับอ่าเราของการยกนะคือหนึ่งนะครับยกสองเนี่ย พื้นฐานต้องบอกก่อนเริ่มต้นนะครับก็อยากให้เริ่มต้นจากจุดนี้ ไม่อยากให้เริ่มต่ำกว่านี้ นะครับ เริ่มต่ำกว่านี้คืออะไรบางคนเนี่ยใส่ก้อนรองอย่างเดียว อันนี้คือต่ำสุดเลยนะ นะครับวิ่งวิ่งไปวิ่งมาปุ๊บลูกหมากกันโคลง นะครับนี่ ตัวพวกนี้เห็นไหมเอ่ยจากมุมนี้นะครับไม่เห็นเดี๋ยวก็เปลี่ยนมุมก่อน นะครับ ผมก็มองไม่เห็นจากกล้องเหมือนกันอ่ะเนี่ยนะครับนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนนะตัวนี้นะฮะมันก็จะหัก ใช่ไหม นั่นเท่ากับว่าการยกเอาก้อนรองเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็ต้องเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเนาะเพื่อไม่ให้มันยัน นะครับอ่า แล้วก็อย่างที่สองที่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ บางที่ก็ไม่เปลี่ยน เนาะ ก็คือปีกนก นะครับตอนคุณไม่เปลี่ยนปีกนกเนี่ยตอนไปตั้งศูนย์เนี่ยมันลำบาก นะฮะไปตั้งศูนย์มันลำบากปุ๊บนะครับตั้งไม่ได้กินยางนะครับมีปัญหาอีกต่างๆนานานะครับ ก็อยากให้เป็น step แรกที่ทำก็คือถ้าจะยกนะครับ ก็คือ เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมาก นะครับแต่จริงๆถ้าให้ดีมันต้องเปลี่ยนโช้ค นะครับเปลี่ยนโช้คเนาะเพราะว่า ถ้าเปลี่ยนโช้คเนี่ยนะครับเรื่องของระดับความยาวของโช้คเนี่ยนะครับมันก็จะรับกับการแต่งมากกว่านะครับแต่ก็ขอให้เริ่มต้นจาก step แบบนี้นะครับลองดูอ่ะขับไปก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนที่หลังก็ได้นะครับนี่ก็เป็น step เริ่มต้นนะครับที่ เราต้องทำให้ลูกค้านะฮะไอ ใส่ก้อนรองเปลี่ยนลูกหมากไม่เปลี่ยนปีกนกเนี่ยก็แย่แล้วนะครับลูกค้าไปขับเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีเอฟเฟกต์นะครับก็อยากให้เริ่มต้นกันจากอย่างนี้นะนะครับอ่าก็ลองดูก่อนนะครับเรื่องพวกนี้พูดคุยได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะสำหรับท่านใดจะซื้อรถแล้วก็ต้องการตกแต่งรถนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่ก็บอกอยู่ที่งบเนาะนะฮะอ่ะมาดูนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อยี่สิบนิ้ว นะครับแม็กนะครับตอนนี้ออฟเซ็ตลบห้า นะครับสำหรับตัวนี้จับคู่กับยาง เอ ที นะอันนี้เป็น ซูแม็ก นะครับ อ่าเป็นยาง ซูแม็ก นะนี่ก็สวยงามนะครับเป็นดอก เอ ที ก็ วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับวิ่งบนถนนดำมากกว่าลุยนะครับก็เป็นอย่างนี้ได้นะคะอ่ะยางก็มีหลายตัวนะครับก็ลองพูดคุยกันเราใช้ยางอย่างไงนะครับซื้อให้ถูกนะถ้าท่านเคยใช้อยู่แล้ว ก็พี่จะเปลี่ยน อาร์ ที ได้ไหมถ้าพี่เคยใช้เคยขับพวกนี้อยู่แล้วไม่มีปัญหาพี่เปลี่ยน เอ็ม ที หรืออะไรก็ได้นะครับแต่บางทีบางท่านไม่เคยใช้ก็เราก็ต้องคุยกันก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวพี่เอาไปขับกันแล้วมันไม่โอเคเนี่ยนะครับ พี่ก็จะต้องมาเสียเงินกันอีกนะฮะอ่ะ ระบบเบรกนะครับเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับข้างหลังเป็นดัมเบรกนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะสำหรับตัวนี้ นะฮะ แก้มนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมเนาะก็เทอร์โบนะครับสัญลักษณ์ของเกียร์หก speed คีบระบายความร้อน ตัวครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ติดตั้งราวหลังคานะครับเป็นงานแต่งนะครับให้มันดูสวยงามดูดูเท่ดูออฟโรดนะครับตัวนี้โหนไม่ได้นะขึ้นไปโหนนะครับมันหลุดนะเพราะว่าตัวนี้นะครับเนี่ยให้ดูเลยนะมันเป็นการที่ แปะนะครับกาว สาม เอ็ม เข้าไป กับน้ำยาแล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับ อ่ามันจะไม่เหมือนกันนะนะครับตัวนี้รับน้ำหนักไม่ได้มันจะไม่เหมือนพวกตัวของ Wildtrak นะครับที่รับน้ำหนักได้จริงๆนะไอ้พวกนั้นน่ะ มันใส่น็อตร้อยราวหลังคานะครับไม่เหมือนกันเนาะนะครับคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับของทั้ง Ford นะครับทรงมันจะ slim กว่ากันสาดแต่งและจะไม่มีตัวหนังสือ ฟิล์มนะครับเซรามิกเนี่ยเลือกความเข้มได้นะครับว่าลูกค้าต้องการใช้ความเข้มเท่าไหร่เนาะ เบ้ารองมือนะครับตัวนี้ก็กันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราที่จะไปโดนนะครับกับสีรถนะฮะก็ใช้ได้นะครับ จะติดแบบใสดำด้านดำเงาอะไรนะครับติดดีกว่าไม่ติดแน่นอนนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับบันไดเป็นสีดำนะครับแล้วก็สติกเกอร์กราฟิกครับ อ่าสติกเกอร์ก็มีหลายแบบนะครับหลายรูปแบบหลายลายออกแบบเองได้นะครับหรือให้เราส่งรูปให้ดูได้นะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้รับกับตัว เบ้ารองมือนะครับรับกับครอบไฟนะครับมันจะได้ match กันนะครับ roll bar เหล็กนะครับขายาว นะครับตัวนี้เป็นของ Hamer นะ นี่นะครับสวยงามตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับก็เป็น ในกลุ่มที่เล่นรถเขาจะเรียกว่าทรงปืนนะครับเพราะว่ามันเหมือนปืนเห็นไหม นะครับอ่า ตัวนี้ก็จุดเด่นนะครับ มีไฟนะครับก็ในฟูลี่เนาะมีไฟ นะครับแล้วก็มีไฟเบรกมีไฟถอย นะครับไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็มีไฟถอย นะฮะอ่า คันนี้นะครับมีบันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะให้นะ ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปนะครับเป็นสีดำด้านเปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับเปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับอ่า มาถึง ทางด้านฝาท้าย มีไฟเบรกดวงที่สาม เอ็กซ์ แอล เอส มีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็คันนี้ใส่ครอบฝาท้าย Ford นะครับทำเป็นสีดำด้านครอบฝาท้าย Ford เนี่ยคือสีนี้คือพื้นฐานนะครับลูกค้าท่านใดต้องการทำสีอะไรทำเป็นแบบสามมิติหรืออะไรยังไงแจ้งกับได้นะฮะ กันชน เอ็กซ์ แอล เอส มีมาอยู่แล้วนะครับชายกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่ ครับก็สวยงามนะครับ อ่า ผมพาไปดูภายใน เอ็กซ์ แอล เอส นิดนึงนะครับอ่า นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับก็ต้องแจ้งก่อนนะครับตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยไม่มีแอร์หลัง นะครับมีแค่ตัว ปลั๊กนะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะนะฮะลูกค้าบางท่านเข้าใจผิดออกรถไปแล้วโทรมาหาผมผมก็ ต้องมาถ่ายให้ดูนะครับเพื่อเป็นการยืนยันเนาะบางที ผมไม่รู้ว่าพี่คุยกับเซลล์กันยังไงเนาะ นะครับอ่า แผงประตูนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกพลาสติกนะครับพลาสติกพลาสติกตรงนี้เป็นหนัง นะครับชุดควบคุมกระจกมือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับแล้วก็ ตัวเติมน้ำมันนะครับเราจะใช้ตัวเดียวกับไอ้ปลดล็อกรถนะครับเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับตอนเติมดับเครื่องด้วยนะครับเบาะเป็นหกทิศทางเป็นแมนนวลนะตัวนี้จะปรับขึ้นลงได้นะครับคือสูงต่ำของเบาะนะครับฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะไม่มีสูงต่ำนะจะมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตัวพนักพิงนะครับ พวงมาลัยนะครับอ่า เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็นแบบนี้นะครับปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ Ford เนี่ยมาตรฐานเลยคือพวงมาลัยไฟฟ้ากับไฟหน้าออโต้นะครับกุญแจเป็นแบบไขนะครับเป็น night key ดอกหนึ่ง night key เป็นยังไงก็คือเป็นแบบนี้ นะครับกดปุ๊บก็เด้งขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นดอกปกติดอกหนึ่งเนาะ นะครับนี่ ไฟตัดหมอกเปิดตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นหรี่หรี่แสงก็คือหรี่แสงหน้าจอแล้วก็จอกลางมันจะหรี่พร้อมกันนะครับเบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือคือปรับระดับไฟหน้าจอแปดนิ้วนะครับจอแปดนิ้วนะจอหลังพวงมาลัยนะครับที่ปัดน้ำฝนมีตัวหน่วงนะครับกระจกมองหลังแจ้งก่อนนะครับไม่ได้ตัดแสงนะนะครับก็จะต้องใช้หักเหกันเอาเองนะนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็น ปัจจัยอะไรมากมายนะสำหรับตรงนี้จอกลางสิบนิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ก็สั่งงานสตาร์ทรถได้นะเพราะเป็นเกียร์ออโต้ดูตำแหน่งได้นัดเข้าศูนย์ได้ดูข้อมูลรถได้นะครับแอร์นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type A Type C โหมดการขับขี่สี่โหมด นะครับเกียร์อัตโนมัติหก สปีดเล่น manual ได้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าครบครันนะครับ อ่า ครบครันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับอ่าหรือท่านใดต้องการออกรถตัวไหนแล้วแต่งแบบนี้นะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ